买书做纪念 ซื้อหนังสือเป็นที่ระลึก 买书做纪念 ซื้อหนังสือเป็นที่ระลึก 女，亲爱的，咱们马上就要结婚了，买本书送我做纪念吧。สาวว่า ที่รัก เรากำลังจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ คุณซื้อหนังสือให้ฉันเป็นที่ระลึกสักเล่มนะ 女，亲爱的，咱们马上就要结婚了，买本书送我做纪念吧。สาวว่า ที่รัก เรากำลังจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ คุณซื้อหนังสือให้ฉันเป็นที่ระลึกสักเล่มนะ 男，好的，亲爱的，营业员同志，请你拿本菜谱来。หนุ่มว่า โอเคเลยจ้า ที่รัก พนักงานขาย คุณโปรดนำตำราทำอาหารนี้ให้ผมด้วย 男，好的，亲爱的，营业员同志，请你拿本菜谱来。หนุ่มว่า โอเคเลยจ้า ที่รัก พนักงานขาย คุณโปรดนำตำราทำอาหารนี้ให้ผมด้วย ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ